เอาละครับ สวัสดีครับคุณทุกคนทุกทุย เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ในร้านค้าครับผม อยู่กับ พรีออเดอร์ Battle Pass ซีซั่นใหม่นะครับผม อย่าลืมนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ วันนี้วันที่ 11 แล้วนะครับผม Battle Pass ซีซั่นใหม่จะเข้า ในวันพรุ่งนี้ครับผม กี่โมงกูก็ไม่รู้กัน <laughs> กี่โมงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ก็ รีบๆมาซื้อไว้ซะนะครับผม พรีออเดอร์ครับ เพราะว่าตัวนี้จะราคาถูกกว่าปกติ ราคาเต็มเนี่ย 27,000 cash นะครับผม ถ้าเติมก็สักประมาณสัก 300 มั้ง สักประมาณ 300 ก็ลด 30% นะ เหลือ 11,000 เอ้ย 11,000 เหลือ 18,900 cash นะครับผม ก็คือเติม 200 ได้เลย ลดนะ ถือว่าโอเคนะ 200 บาทได้ Battle Pass เลย ของถาวรรอบนี้ก็ เป็นปืนลูกรักของผมด้วยครับ เป็น K2C EBR จะเอาปืนฟาดหัว T7 เราได้ปืนที่จะฟาดหัว T7 แล้วไล่ฟาดปั๊บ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 เนี่ย ก็อย่าลืมซื้อนะครับ ผมก็กำลังจะซื้อพอดีเลย เติมมาแล้วครับผม 22,000 คลาส นะครับผม คลาส จำกัดการซื้อได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผม ตาบเรียบร้อย ซื้อแล้วครับผม มีนะปะ นี่ เดี๋ยว Battle Pass ซีซั่นใหม่เข้ามา ตัวนี้ของเราก็จะหายไป แล้วก็จะเป็น Battle Pass ตัวใหม่มานั่นเองครับผม มาในวันพรุ่งนี้ครับผม อย่าลืมนะ ของดีด้วยรอบหน้าเนี่ย ดาบก็เทพ ฟิ้ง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 อ่ะ จะเวล30ป่ะวะ ผมดูก่อนนะ EXP ผมไม่น่าจะถึงเวล30นะ เนี่ยผมมี EXP เท่านี้เอง มี600 EXP 600 EXP 660 EXP 660 โอ้โห ก็มีไม่เยอะนะ ไม่น่าจะถึงเลเวล30 นะ เพราะว่าดาบส่วนมากดาบถาวร มีดถาวรมันจะได้เวล30 เนาะ แต่ที่แน่ตัวละครเนี่ยได้เวล1เวล2ละอ่ะ ผมก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้เปลี่ยนตัวละครใหม่นะ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครแม่มดเท่าไหร่ มัน หมวกอะ หมวกมันใหญ่นะ มันเถอะทะ มันทำให้เราโดนยิงหัวแตกง่าย เลยไม่ชอบ แต่ว่าซีซั่นใหม่เนี่ยมันง่ายหน่อย มันง่ายหน่อย แล้วก็นี่ผมเตรียมไว้ละ boost EXP 30% กับ 50% ซึ่งเก็บไว้ใช้ในช่วงตอนท้ายของซีซั่น ถ้าเราเก็บไม่ทันจริงๆเนี่ย ผมถึงจะมาเปิดใช้นะ อันนี้เป็นผมได้มาจากตอนกิจกรรมตอน Battle Pass ซีซั่น 3 ซีซั่น 3 ซีซั่นแม่มดนั่นแหละที่ผมได้มาเนาะ เป็นซีซั่น 3 ก็คือมันแจก ถ้าจำไม่ผิดนะ ได้จากซีซั่น 3 ซีซั่น 2 ก็มีแจกเหมือนกัน เล่นช่วงเวลานี้เวลานี้ ล็อกอินช่วงเวลานี้เวลานี้แจก ตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้คุ้มมากเลยนะ boost EXP เนี่ยทำให้เราเก็บ EXP ได้เร็วขึ้นนะ วันหนึ่งก็เราเก็บ EXP ได้แค่วันละ 1,000 EXP เท่านั้น หมายถึงเล่นเอานะ ถ้าซื้อไอ EXP เนี่ยเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆ มันไม่เกี่ยวกันนะจะไม่อยู่กับในหลอด EXP ตัวนั้นไม่เกี่ยวกัน คือถ้าซื้อเนี่ยซื้อ EXP ก็คือซื้อได้เรื่อยๆจนเวลตันซื้อได้เลยถ้ามีตังค์นะ แต่ถ้าสำหรับสายประหยัดอย่างเรา เราก็จะอาศัยที่ว่าเล่นเอาเล่นเอาแล้วก็ เล่นเอาแล้วก็ใช้ไอเทมพวกนี้เอา คือยังไงเราคือเราเล่นอยู่แล้วไงประเด็นนะเราเล่นอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ดีนะให้เราเล่นให้ได้ EXP วันละ1,000 EXP ก็คือให้มันเล่นให้ได้มันสูงสุดอะสูงสุดต่อวัน ซึ่ง EXP ที่เราจะได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอันดับขึ้นอยู่กับจำนวน สกอร์ของเราด้วย คือยิ่งฆ่าได้เยอะก็ได้เยอะนะ แต่ มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ถ้าเราอยู่อันดับท้ายๆหรือเอาง่ายถ้าเราทำผลงานไม่ค่อยดีอะไอ EXP Battle Pass เราก็ได้น้อยตามด้วย แต่ถ้าเราได้อยู่อันดับที่ดีถึงแม้ เราจะฆ่าคนได้น้อยตายเยอะ แต่มันก็ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อาจจะได้สัก 20-30 อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราแบบ สกอร์ฆ่าเยอะอยู่อันดับหนึ่งแล้วทีมชนะอีกต่างหากนะมึงเอ้ย EXP ได้เยอะครับ 40-50 EXP เลยต่อเกมนะ ย้ำว่าต่อเกมครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมไปซื้อนะครับผม วันนี้วันสุดท้ายละ วันที่ 11 ละ เดี๋ยวอดนะ หรืออยากจะซื้อราคาเต็มกันแล้วเตครับ หายไปแล้ว เราซื้อไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ จะ5 นาทีแล้ว คลิปสั้นๆ <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย